<coughs> ครับสวัสดีครับมานะครับผมต้อมพอเพียงนะครับ มาดูพอดีผมถอดแล้วแล้วตัวหนึ่งนะครับ คืออย่างนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอ้างอิงก่อนคือ saito เนี่ย ปัญหาของการถอดเนี่ย ก็คือไอ้ไอ้ตัวแกนเนี้ยนะครับแกนเนี้ย กับตัวนี้ที่มันอยู่ในเนี้ยที่มันอยู่ใน ฝาสูบด้านบนเนี่ย ทุกรุ่นเลยนะครับ ปัญหาคือไอ้ตัวเนี้ย เวลาคนเราใช้มันเป็นไขควงแบนใช่ไหมครับ นี่ครับ สลักตัวเนี้ยแกะไม่ค่อยออก ถอดไขควงหมุนไม่ค่อยออก นี่เป็นปัญหาที่ปวดหัวมากของ saito และเวลาที่เราลนความร้อนเยอะๆสปริงก็จะตายเห็นไหมครับอย่างฝั่งนี้สปริงตายไปแล้ว สปริงดูนะครับสปริงเห็นไหมสปริงฝั่งฝั่งขวาของกล้องนะครับเห็นไหมสปริงฝั่งขวาก็ตายไปแล้ว สปริงสปริงไม่ดีดแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนนี่เป็นปัญหาของ saito ประเด็นหนึ่งที่ที่ต้องยอมรับความจริงครับว่าถ้าเราไม่ใช้ความร้อนจี้มันอะ แป๊บนึงนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ความร้อนจี้มันอะมันก็ไม่ออกแล้วก็ทำต่อไม่ได้ อย่างตัวนี้ก็ก็จำเป็นที่จะต้อง จี้จนร้อนร้อนจีๆเลยนะถึงจะขันออกมามาดูกันครับว่าผมจะทำยังไงแต่อันนี้ผมเอาออกแล้ว นะครับเนี่ยเอาออกแล้วฝั่งหนึ่ง นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ผมผมเอาผมเอาออกแล้วฝั่งหนึ่ง พอดีคิดได้เว้ยเก็บคลิปวิทยาทานนี้ไว้ดีกว่า นะครับก็เลยมานั่งมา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 ทำต่อดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำวิธีการก็คือดูนะครับผมจะตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับ ตั้งกล้องไว้เลยนะ ตั้งกล้องไว้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับดูเรียวๆนะครับ จะได้ง่ายอ่ะ วิธีการก็คือเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเอา เราจะเอาตัวนี้ออกเนาะตัวซ้ายนะครับวาล์วตัวซ้ายตัวขวาออกแล้วนะครับแล้วก็มันบีบไว้ ก่อน นะครับ ไม่ต้องบีบแรงนะครับ บีบพอเบาๆ เราต้องการเอากระเดื่องตัวนี้ออกเห็นไหมครับกระเดื่องชุดนี้นี่กระเดื่องตัวนี้ มันต้องจี้ให้ร้อนมากๆนะครับเอาจะเริ่มเลยนะครับไฟไฟฟู่นะครับเหมือนเดิม มันต้องจี้ให้ร้อนจริงๆนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ร้อนมันไม่ออกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผิดผิดเหลี่ยมนะครับต้องเหลี่ยมนี้ ก่อนนะผิดเหลี่ยมไหม มาดูก่อนนะครับแป๊บนึงต้องเหลี่ยม ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วโทษทีนะครับต้องเหลี่ยมนี้ ถูกแล้วนะครับอ่า โอเคนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่ร้อนจริงๆอ่ะมันไม่ออกมันขันยากมาก ดูนะครับเนี่ยใช้ไฟฟู่อย่างเดียว เอานี้นะครับดูนะครับมันจะจี้เลย พอจี้ไปปุ๊บโดนสปริงพอสปริงร้อนๆมากๆก็สปริงล้า ค่าเคไม่ไม่ได้เห็นไหมครับเนี่ยมันก็เป็นปัญหา ถอดชุดเนี้ยถ้าไม่ใช้ความร้อนถอดไม่ออกเลยถ้าเครื่องเก่าๆเก็บนานๆนี่ถอดไม่ออกเลยนะครับจุดเนี้ย ต้องจี้จนร้อนมากๆนะครับ ครับนะครับน้ำมันจักรเหมือนเดิมนะครับผม ต้องจี้จนร้อนอ่ะร้อนจนร้อนจีเลยนะร้อนจีเลย นะครับไม่งั้นไม่งั้นเอาไม่ออก ไม่ออกเลย ตัวเนี้ยเป็นตัวเจ้าปัญหาตัวหนึ่งที่ saito เจอปัญหาบ่อยมาก นะครับต้องค่อนข้างจี้ให้ร้อนนะถ้าจี้ไม่ร้อนไม่ออก นะครับ นะครับจี้ให้ร้อนเลย นะครับ แกนตัวนี้เป็นแกนเจ้าปัญหาเลย พอร้อนมากก็มาโดนสปริงสปริงก็ล้าอีก นะครับ จำเป็นนะครับที่จะต้องยอมยอมทิ้งสปริงอ่ะเอาง่ายๆ จำเป็นที่ต้องทิ้งสปริงอ่ะโอเคนะครับอ่ะ เรียบร้อยนะครับคราวนี้ ผมจะเอาออกนะผมจะพยายามเอาออกดูก่อนเบื้องต้นหาดูนะครับเอากล้องย้ายมานี่เนาะ ดูกล้องก่อนนะครับเห็นไหมเอากล้องย้ายมานี่นะครับดูนะครับ ก่อนที่คุณจะขันเนี่ยคุณก็ต้องไปเจีย ไขควงแบนเนี่ยให้มันคม ให้มุมมันได้นะครับให้มุมมันเข้าไปในบ่า ไอ้บ่าตรงไขควงแบนนี่พอดีนะครับดูที่จะออกหรือเปล่า ไม่มั่นใจว่าจะออกไหมนะลนแค่นี้ นะไม่ออกเห็นไหมครับ ไม่ออกเห็นไหมเสียงมันแก๊กมันจะออกนะเดี๋ยวผมดูดีๆก่อน ว่าบ่ามันเต็มไหม บ่ามันเต็มอยู่ นะครับ เนี่ยเป็นปัญหาของเครื่องยนต์ saito มากๆเลยตัวเนี้ย ยังไม่ออกนะครับกลับไปลนใหม่ครับ เป็นปัญหาสุดๆเลยตัวเนี้ยผมบอกเลย หาวิธี ไม่มีนะครับ เหมือนเดิมครับ ไฟ แก๊สต้องลนให้ร้อนจีเลยอ่ะหลีจีมากๆอ่ะ เอา ลนให้ร้อนจีเลยแหละนะครับ ตัวเนี้ยตัวเจ้าปัญหาตัวหนึ่งผมบอกเลยนะตัวเจ้าปัญหา สปริงวาล์วล้าก็ต้องยอมนะครับเพราะไม่งั้นถอดกระเดื่องออกไม่ได้ คือจริงๆถ้าวาล์วไม่รั่วก็ไม่ต้องถอดมันอ่ะแต่อันนี้มันมันเก่าเก็บนานก็ต้องถอดครับเพราะว่าผมต้องเอาฝาสูบไปเชื่อมเพราะว่าเกลียวท่อมันเกลียวท่อมันแตก ก็จำเป็นที่จะต้องเอาฝาไปเชื่อม ต้องจี้ให้ร้อนจีเลย นะครับ อ๋อไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่หว่าโอ้ผิดทางนะครับ ต้องจี้ให้ร้อนจีเลยนะครับไม่งั้นไม่ออกจริงๆตัวเนี้ย เป็นปัญหาโลกแตกมากๆนะครับ หาโลกแตกมากมากเลยเหรอผมบอกเลยตัวเนี้ย น้ำมันจักรช่วยมันนะครับ สปริงล้าก็ต้องยอม ไม่มีทางเลือกครับไม่มีทางออกถ้างั้นก็ก็ซ่อมไม่ได้ นะครับเอาอีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งหนึ่งลองดูดิ ครั้งนี้น่าจะมีเฮนะเอามาดูกล้องครับ เอาลองดูนะครับ ฝั่ง จะออกหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย เอาตัวนี้ถอดออกแล้วนะหนึ่งข้าง หนึ่งข้างนะครับ ดูข้างนี้อีกทีหนึ่งนะครับจับแน่นๆกัน ตึงๆมือแน่นๆมือดีๆกัน นะครับเอาละเดี๋ยวก่อนนะจับดีๆครั้งเดียว อืมไม่ออกครับเนี่ยปัญหาโลกแตกมาก ก่อนนะผมต้องดู ดูอันนี้ก่อนดู เดี๋ยวผมเจียเดี๋ยวผมเจียไขควงก่อนนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ จะเอาไขควงตัวละยี่สิบบาทมาขันยังไม่ได้เลยนะตัวเนี้ยไม่มีทางออกเลยผมบอกไว้ก่อนเลย ไม่ออกแน่นอน นี่ไขควงตัวละแปดสิบนะครับมีสวิตช์ทูนด้วยแต่สวิตช์ทูนหน้ามันแคบไปหน่อย ก็เลยใช้ตัวนี้ โอ้โหไม่ออกครับ โอ้โหสุดจริงๆสุดจริงๆจี้ใหม่กัน ตัวจี้ไฟใหม่นะครับ สักครู่นะครับ จี้ไฟใหม่ครับเหมือนเดิม มันสุดจริงๆ สุดยอดจริงๆไอ้ตัวเนี้ย ร้อนเนี่ย จับไม่ได้นะครับร้อนมาก อีกทีนึงครับ ลนนานๆหน่อยทีนี้ ลงไป น้ำมันจักรเหมือนเดิม อ้าวเริ่มครับ คือเนื่องเนื่องจากเหล็กอะเนื่องจากน็อตน็อต น็อตยึดตัวเนี้ยมันเป็นเหล็ก เอ่อ ตัวเครื่องมันเป็นอลูมิเนียมเนาะผสม อ่ามันอลูมิเนียมมัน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 ก็จะร้อนเร็วกว่าเหล็กอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเผาให้มันถึงเหล็ก เผาให้มันร้อนจนถึงเหล็กมันให้ได้ถึงตัวน็อตมันนะครับถึงตัวน็อตมัน ถ้ามันร้อนไปถึงตัวน็อตมันขันไม่ออกแน่นอนตัวเนี้ย โลกแตกมากเลยปัญหาเนี้ย แก้ไม่ได้ด้วย นะครับ ไม่มีทางออกวิธีอื่นนะครับผมคิดหาวิธีหลายวิธีแล้ว ไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีเกลียวไงฝั่งหนึ่งมันมีเกลียว มันต้องร้อนจริงๆนะครับ ลองดูนะครับมันได้ไหม มันเข้าได้ไหม แหย่เข้าไปเรื่อยๆนะครับดูนะมันจะได้หรือเปล่า สปริงต้องยอมเสียนะครับ เลี่ยงไม่ได้ อ่ะลองดูอีกทีนึงครับถอดน้ำมันจักรไว้ก่อนดิ เอาลองดูครับจะออกหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับว่าจะออกไหมอ่ะเดี๋ยวกล้องมาตามมานะครับ นะครับ ร้อนจีเลยนะครับ อ้าวดูกันต่อนะครับ ออกหรือเปล่าเนี่ยปัญหา อ่ะออกแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยออกแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่ร้อนเนี่ยไม่ออกนะผมบอกสปริงวาล์วเสียสองตัวเลย ออกแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยออกแล้วครับ ผมบอกเลยตัวนี้เจ้ามาแล้วเวลาที่คุณถอดออกแล้วคุณอย่าไปเอา อะไรใส่มันนะครับชื่อระบายของเราไม่เอานะให้มันเย็นให้มันให้มันเย็นเองถอดออกแล้วครับ ให้มันเย็นลงเองนะครับอย่าไปเอานู่นเอานี่มาฉีดไม่เอานะปล่อยมันเย็นลงไปเองเพราะว่ามันขยายตัวออกแล้วนะครับพอเราไปนั่นมันเดี๋ยวถ้าเราเอา เอาน้ำหรือเอาอะไรก็แล้วแต่ไปฉีดมันเนี่ยมันจะเกิดปัญหาได้ นะครับประมาณนี้เรียบร้อยครับเห็นไหมครับถอดออกแล้วคราวนี้ก็มาถอดสปริงวาล์วออก แต่ตัวนี้มันร้อนอยู่จับไม่ได้เลย นะครับอ่าประมาณนี้ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ